สวัสดีครับผมนะพบกับช่อง OverMos Channel นะครับผมวันนี้เรากลับอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผมนะ ก็เรายังอยู่ในกิจกรรมเดิมนะครับผมนะ กิจกรรมเก็บหอยสังนะผมนะเพื่อแลก skin Barbara นั่นเองนะผมหลังจากที่คลิปแรกเนี่ย ผมไปลงจุดเก็บ
貴族たちの古いしきたりなんて
หาหอยสังตั้ง 5 จุดไปแล้วนะผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ดูหรือว่าจะเก็บไม่ครบ
聞き流してちょうだい。
5จุด
いつか私みたいに
ก็ย้อนกลับไปดูได้นะผมนะในคลิปที่แล้วที่ผมทำเอาไว้นะผมนะ
何百条ものしきたりを暗記させられても
ส่วนคลิปนี้นะผมนะมี
本気にしなくていいから。
จุดเก็บหอยสังเพิ่มมาให้เราเก็บอีกเยอะเลยนะผมนะ ซึ่ง เงื่อนไขก็คือต้องเล่นกิจกรรมของครีในฉากที่ 2 ให้จบก่อนให้มันเปิดแมป เพิ่มขึ้นมาก่อนนะผมนะ ถ้าใครเล่นจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปรับชม หรือว่าใครที่ยังไม่เก็บสามารถเดินเก็บไปพร้อมๆกันกับผมได้นะผมนะ ผมจะเดินเก็บไปทีละจุด เปิดแมปให้ดูว่ามีจุดไหนบ้างนะผมนะ มีกี่จุดมีอะไร ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดเดินตามครบตามผมเนี่ย ทุกคนจะได้ skin Barbara ในวันนี้แน่นอนนะครับผมนะ
私とセピウス剣術について学びたい？
แล้วก็หลังจากที่ได้ skin บาบาร่าแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีบางอันที่เหลือเกินมา
一人前になった君に復習するのも
ผมก็จะพามาเก็บทุกจุดเลยนะผมนะ
悪くないわね。
เพื่อไม่การเสียเวลานะผมนะ เดี๋ยวผมจะพาให้ทุกคน ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะผมนะ ระหว่างนี้ใครที่ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ พอไปแล้วก็ไปกันเลยครับผม อยู่ตรงนี้ฮะ เก็บหอยสังกันเลย อึ๊บ
君のことを仲間じゃないってお母さんは言ってるけど、
ไม่แปลว่าคุณเนี่ยไม่ใช่พวกเราแต่คุณก็เป็นปกป้องเรานี่นะ
君は僕たちを守ってくれた。そうだよね、将軍。
ใช่ไหมล่ะคุณแม่ทัพ
あ、そういえば喋れないんだったね。
ลืมไปเลย คุณไม่พูดด้วยนี่นะ
将軍と同じで、
แม่ยังบอกอีกว่าพวกเราเองเนี่ย
僕たちの故郷も遠いところにあるってお母さんが言ってた。
ก็เหมือนกับคุณแม่ทัพนั่นแหละ บ้านเกิดของพวกเราน่ะ อยู่ที่แสนไกลเหมือนกัน
遠すぎてどこにあるかわからないくらい。
ไกลขนาดที่นึกไม่ออกเลยว่า มันคือที่ไหนกันแน่
将軍、君も家に帰りたい？
คุณแม่ทัพ คุณนึกถึงบ้างหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเรามาเก็บหอยสัง อันที่2กันนะครับผมนะ ก็จะอยู่ในแมปเดิมเลยนะผมนะ อันแรกก็จะอยู่ในแมปนี้เหมือนกันนะ แผนที่นี้จะมีอยู่2ชิ้นนะครับผมนะ ดูใน minimap เลย มีอันหนึ่งตรงนี้ฮะ เก็บครับผม
君は遠くから来たって大人たちが言ってた。
ผู้ใหญ่บอกว่า คุณเนี่ยมาจากสถานที่ที่แสนไกลแต่งตัวเหมือนกันกับแม่ทัพ
見た目は将軍みたいだね。将軍、話してくれるかな？
คุณแม่ทัพพูดกับฉันได้หรือเปล่า
取ってきた花をあげるからダメかな？
ถ้าไม่ได้แล้วก็ ฉันขอให้ดอกไม้ที่ฉันเด็ดมาให้แก่คุณได้ใช่ไหม โอเคครับผมนะ ก็อันนี้เป็นหอยสังชิ้นที่3แล้วป่ะในนี้ผมนะ ถ้ารวมทั้งหมดก็น่าเป็นชิ้นที่8เนาะงั้นผมนับรวมไปเลยเนาะ อันนี้คือชิ้นที่8นะผม
おじいちゃん以外のみんなは
คนอื่นต่างก็ตัดสิน
もう行っちゃったよ。
ที่จะออกกันไปหมดแล้วปู
今度こそ信じて。本当に出口を見つけたから。
เหลือแต่ปูแล้วล่ะ ช่วยเชื่อพวกเราสักครั้งเถอะ ฉันเจอทางออกแล้วจริงๆเหมือนกับว่าหอยสังพวกนี้น่าจะเป็น เสียงจากคนที่เคยอยู่บนเกาะนี้ปะผมคิดว่า อาจจะเป็นคำพูดหรือบทต่างๆจากคนที่เคยอยู่เกาะนี้มาก่อนนะฮะ
そうか。
จะยอมเชื่อ
いいだろう。
พวกเธอสักครั้งนะ
信じるぞ。
ชีวิตของเราทุกคนเนี่ย
わしら全員のすべてをお前に託す。
ฝากไว้กับเธอแล้วล่ะ อันนี้เป็นชิ้นที่8นะผมนะหอยสังก็อยู่บนเกาะข้างๆนี้เลย ขึ้นลมมาอยู่บนจุดสูงสุดนะครับผมนะอยู่หนึ่งอันนะครับผมนะ มีหอยสังอีกหนึ่งนะครับผมตรงนี้ฮะก็รวมเป็นชิ้นที่9แล้วเนาะก็จุดก็จะอยู่ตรงนี้เลย ห่างจากจุดเมื่อกี้มานิดนึงมาตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งจุดนะผมนะน่าจะเป็นชิ้นที่9แล้วนะผมนะหอยสัง นี่ฮะอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็เก็บได้เลย อันนี้เป็นชิ้นที่ 9แล้วเนาะ
今日は固定方向への運行を試したけど、
ชิ้นที่9 แล้ว วันนี้เราพยายาม
どうしても出発地点に戻ってしまう。
ล่องไปที่ ทิศทางที่แน่นอนดู
原因はわからない。
แต่ไม่ว่าไงเรือก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรอ๋อน่าจะเป็นคนที่เคยอยู่ที่เนี่ยผมว่านะแล้วก็พยายามจะออกจากเกาะนี้ให้ได้นะฮะ
言ったでしょ。
เนื้อเรื่องมันเริ่มบอกมาเยอะแล้ว
何年もここにいるんだから。
บอกตั้งนานแล้วนี่
思いつく方法はとっくに試したわよ。
พวกเราเนี่ยอยู่ที่นี่มาหลายปีขนาดนี้ วิธีที่พอจะลองทำได้ก็ลองไปหมดแล้วล่ะ
お前ら島の住民は素人だ。
ชาวเกาะอย่าง
航海の問題は
พวกแกจะไปรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง
名の知れた俺たち稲妻海賊の専門分野さ。
ก็ถึงไม่กลุ่มโจรสลัดจากอินาซึมะ
俺たち専門家の意見に従うのが得策ってもんだろ。
ผู้แสนโด่งดัง สถานการณ์เดินเรือน่ะควรจะขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญอย่างเราให้มากๆจะดีกว่ามั้ง
軍島で遭難した専門家に聞けっていうの？
ผู้เชี่ยวชาญที่มาติดแงกอยู่ในหมู่เกาะแล้วนะ
ふん。
เรียบร้อยมีโจรสลัดจากอินาซึมะนะครับผมก็เกาะนี้เลยเมื่อกี้ไม่ใช่นะผมนะเป็นตรงกลางเกาะแทนนะครับผมชิ้นที่10อ่ะฟังกัน
おい、見つけたぞ。折れたもう片方だ。
เจอแล้วล่ะ
まったく
อีกครึ่งนึงอยู่ที่นี่
官兵衛とのやり取りに費やした時間が台無しだ。
หลังจากที่ทุกอย่างเนี่ย พอต้องมาเผชิญหน้ามา
苦労して持ち出した財宝もなくしたし、
กับผู้หาสมบัติได้มาอย่างยากเย็นก็ไม่เหลือ
船も壊れた。
เรือก็พังจนใช้การไม่ได้
邪魔の旦那に知られたらただじゃ済まないだろうな。
น่าจะเป็นชื่อคนอะไรสักอย่างผมนะรู้เข้าแล้วก็พอเราโดนด่ายับอีกแน่นอนเลย
手元にあるのはこのくぐつぶしのみ。
ตอนนี้เรืออยู่แค่เพียงแค่หุ่นซามูไร
こいつも俺らも
นี่ไง
ここから脱出することはできないだろうな。
เพียงแค่หุ่นซามูไรนี่ทั้งพวกเราทิ้งมัน ไม่ว่าใครต่างก็ไปไหนไม่ได้ซะแล้วอ๋อคือหุ่นซามูไรที่มันเอามาแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้เหรอฮะ ก็คือบอสที่เราเห็นนั่นเองอ๋อมีเรื่องครับผม เราต้องเก็บให้ครบนะฮะอันนี้คือชิ้นที่10นะผมนะอันนี้เป็นหอยสังชิ้นที่11นะครับผมนะอยู่ตรงนี้เลยนะผมนะ แมปอยู่ตรงนี้เลยพอถึงปุ๊บก็จะแสดงใน minimap นะผมก็เดินมา เป็นชิ้นที่11แล้ว
10年前の今日、わしらの乗った客船が海難事故に遭い、
วันนี้เมื่อ ไม่ใช่ วันนี้เมื่อ 10ปีก่อน
漂着した島に閉じ込められた。
เรือโดยสารที่พวกเราโดยสารมาอับปาง ทุกคนติดอยู่บนเกาะและไม่สามารถออกไปได้นี่ไงผมว่าเกาะเนี้ยน่าจะต้องมีคนอยู่มาก่อนแล้วก็เสียงที่ปล่อยออกมาเนี่ยจากหอยสังเนี่ยเป็นเสียงจากคนที่เคยอยู่จริงๆนะฮะคือเข้ามาแล้วออกไม่ได้อะ
今日は大切な日じゃ。
เด็กน้อย วันนี้วันที่สำคัญมากอยากจะให้ของขวัญแก่เธอนะ
ばあやから渡すものがある。これは
เพราะมันเป็นของขวัญที่มาจากบ้านเกิดของพวกเรา
わしらの故郷に代々
รับไปสิ
伝わるものじゃ。
อย่าทำหายเชียวล่ะ
大事に持っておけ。
แล้วก็เพลงกล่อมเด็กที่ยายสอนให้อย่าลืมมันซะล่ะ
なくすんでないぞ。
ผมคิดว่าส่วนใหญ่จะมาจากอินาซึมะนะ
ばあやが教え、いつへの山の
ภูเขาทั้งห้าเก็บซ่อนหมู่บ้านเล็กๆเอาไว้
隠れ里。
อันนี้จะเป็นหอยสังชิ้นที่12แล้วนะครับผมนะอ่ะเก็บไป
万が
ちのためにこの代々伝わる家宝をあなたに託すわ。
เพื่อป้องกันเรื่องไม่คาดฝัน ยังไงก็ขอส่งต่อสมบัติ ที่เป็นของครอบครัวนี้ให้เธอแล้วกันผมชักอยากรู้แล้วว่าสมบัติคืออะไรฮะ
私のばあちゃんによると、
ผู้ใหญ่เขาแม่บอกกันว่ามันมาจากบ้านเกิดที่อยู่แสนไกลของพวกเรา
この家宝は遠い故郷から来たものよ。
แม่ต้องนั่งเรือออกจากบ้าน
お母さんは幼い頃に故郷を離れたから、
ตั้งแต่ยังเด็ก จำไม่ได้เลยจริงๆว่า
はっきりとは覚えていないの。
บางทีทุกสิ่งทุกอย่างของบ้านเกิดเนี่ยน่าอยู่ในเพลงกล่อมเด็กนี้
多分この無人の森に
ถนนสองสายในป่าที่ไร้เงาผู้คน
道2本。
อันนี้เป็นหอยสังชิ้นที่13นะครับผม ก็อยู่ตรงนี้เลยแมปตรงนี้ซึ่งมันจะซ่อนอยู่นะ มันจะซ่อนอยู่ทางข้างบนไต่ขึ้นมาฮะ ตรงมุมนี้ เกือบมองไม่เห็นเหมือนกัน
おい、聞こえたか。
ได้ยินกันไหม
島がうなりだした。
ก่อนมันส่งเสียงออกมาน่ะ
満潮が来る合図じゃ。
แสดงว่ากระแสน้ำกำลังจะมาแล้วล่ะ
早く頂上へ避難せい。
รีบขึ้นบนยอดเขากันเถอะ
こっちだ。この塔を使って上へ登れ。
จับเถาวัลย์นี้ให้มั่นแล้วปีนขึ้นไปซะ สำหรับอันนี้คือหอยสังจุดที่14นะครับผมนะก็ จะอยู่ตรงนี้เลยวาร์ปข้างบนแล้วก็ค่อยล่อนลงมาเนาะ มันจะมีช่องเล็กๆช่องแคบเล็กๆตรงนี้ฮะ เราก็โดดลงมามันจะมีหินให้ตีเนาะ ถ้าใครไม่ใช่คนที่สงสัยเนี่ยอาจจะไม่รู้นะผมต้องตีหินตรงนี้ให้แตก แล้วก็จะเข้ามาในช่องนี้ได้นะผมนะเรียกได้ว่าลึกลับจริงๆ ชิ้นที่14นะครับผม
波の導きに沿って
มุ่งไปทางนี้ตามทิศทางของคลื่นไปดีละ
この方向へと。うん。
ตอนนี้ขาดแค่สายลมที่แรงพอสำหรับเพียงสักวูบเดียวเท่านั้น
そして強い風が吹いてくれれば大丈夫だ。
この季節は
ในช่วงฤดูนี้เนี่ยพระจันทร์ขึ้นสู่ท้องฟ้า
月が昇ると風向きが特殊な変わり方をするんだよ。
ทิศทางของลมจะเปลี่ยนไปอย่างพิเศษเลย
何？本当か？
แน่ใจงั้นเหรอ
うん、この海域の風向きは
เสร็จแล้วล่ะ ทิศทางของลมทะเลน่ะ
全部把握してるよ。
ฉันรู้ดีทั้งนั้นแหละ จุดนี้เลยฮะ มาตามจุดนะแล้วก็บินลงมานะครับผมนะเป็นหอยสังจุดที่15แล้วเนาะ
ここ数年、
ใกล้แล้วฮะ
満潮時の水位が高くなってきておる。
ไม่กี่ปีมานี้คลื่นที่ถาโถมเข้ามาในแต่ละครั้งต่างสูงกว่าครั้งก่อนๆ
生活する場所が海面の上昇でなくなりそうじゃ。
ระดับน้ำก็สูงขึ้นแทบจะไม่มีที่ที่พวกเราใช้ชีวิตอยู่กันแล้วล่ะ
このまま行ったら
ฉันทำได้แค่
荷物をまとめて
ระดมสมาชิกในครอบครัวเพื่อเก็บเสบียงและย้ายไปอยู่
家族と共に高所へ居を移すしかないわい。
ที่สูงด้วยกันเท่านั้น
お母さん。
แม่
どうしたんだい？
ทำไมอย่างนั้นเหรอ
海面が上がってきたから、とりあえずみんなを高いところへ避難させたわ。
เมื่อกี้มีน้ำท่วมขึ้นมา ใช่ทุกคนอพยพไปอยู่ที่สูงกันก่อน
家宝は家族を優先したから持ってくる余裕がなかった。
ส่วนมรดกตกทอดน่ะ ฉันคิดว่าสมาชิกในครอบครัวสำคัญกว่าสมบัติเพราะงั้นเลยไม่ได้หยิบมันมาอ้าว
ごめんなさい。
สมบัติจม
家宝は島の中央に残されてるわ。
มรดกทอดครอบครัวถูกทิ้งไว้ในกลางเกาะ
もし水が引いたら、
ถ้าอีกหน่อยน้ำลดลงไปหรือมีคนภายนอกเข้ามา
もしくは外から人が来れば見つけてくれるかもしれない。
ขอพวกเขาไปช่วยเก็บแล้วกันนะ อ่ะนี่เป็นชิ้นที่16นะครับผมนะอยู่ในบ้านหอยสังอันนี้เลยนะผม ก็ยังแบบเดิมอยู่นะตรงนี้มีเยอะมากหลายอันเลย
あらかじめここに漁網を仕掛け引き潮まで待つ。
วางอวนจับปลาไว้ที่นี่ล่วงหน้า จากนั้นก็รอน้ำกระแสรอกระแสน้ำลดลง
すると通りがかった魚が自分から捕まりに来るんじゃ。
และปลาที่ผ่านไปมาจะติดอยู่ในอวนจับปลาเองแล้วนะ
おお、
すごいね。
ว้าวสุดยอดเลย
ほっほ、
ภูมิปัญญาของเราบรรพบุรุษน่ะไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะ
先祖の知恵は計り知れぬ。
ชิ้นที่17นะครับผม
ヒルチャール、
ฮิรุชา
どうしてこんなところに。
ทำไมอยู่ที่นี่ได้เนี่ย
おい、何をする。誰か
ช่วยด้วย
助けてくれ。
เรียบร้อยโดนพวกกิกกี้ เรียบร้อยโดนพวกกิกกี้อัดนะครับผม <laughs> อยู่ตรงเกาะนี้เนาะนี่เลยฮะใน minimap 8แล้วเนาะนะครับผมนะผมเช็คอีกทีนึงอ่ะ18นะครับผม อยู่ข้างบนเลยฮะต่อจากเมื่อกี้นี่เลยแต่อยู่ด้านบน
もうおしまいだ。
สวยแล้วสิ
よりによって赤穂道劇の親分が大事にしていた船を俺たちに任せてもらったばかりなのに
นี่คือเรือแสนรัก เชียวนะ มอบให้เราเพื่อนำมา
沈没させちまった。
ขึ้นฝั่งของสถานที่บ้าๆนี่ทั้งเงินและอัญมณีต่างหายไปหมดเลย
金とお宝も全部なくした。バチだ、バチが当たったんだ。
มันสมควรแล้ว
あんなくぐつぶし盗むんじゃなかった。
ไม่น่าไปขโมยไอ้หุ่นเวนนั่นมาเลยพวกเราหุ่นเวนนั่น
もう俺たちは。
หมายถึงไอ้หุ่นดินจาที่มันทิ้งไว้ตรงกลางปะมีเนื้อเรื่องอยู่นะ
黙れ。赤穂の親分の船だ。
เรือที่กัปตันมอบให้เรามันอะ
何が何でも
ไม่ว่ายังไง
元通りに直してやる。
ต้องซ่อมมันให้ได้ เป็นหอยสังชิ้นที่19ครับผมไป
トントンが俺の帰りを待っている。どうすればいいか。
ทำยังไงดีเดี๋ยวรอฉันกลับไปอยู่นะเนี่ย
会いたいよ、トントン。
ป๊าคิดถึงหนูจังเลย
ちゃんとご飯を食べてるかな。
อยู่ที่บ้านจะเป็นเด็กดียอมกินข้าวเข้านอนหรือเปล่านะ ชิ้นที่20อยู่ข้างบนหอคอยเลยฮะ
助けに来てくれたのか。
ดูว่าจะมีคนมาช่วยฉันแล้วล่ะขอบคุณมากเลยนะ
あ、命の恩人よ。
ผู้มีพระคุณขอบคุณมาก
ありがとう。
อ่ะชิ้นที่21นะผมนะอยู่บนยอดเขาของแบบนี้นะผมนะเผื่อใครจะตามมาก็ตามมาได้ตรงนี้เลย อยู่ข้างบนยอดสุดอยู่ข้างท้าทายเลยฮะ ชิ้นที่21 เนาะ
おい、早くこの島を奏でろ。海水が上がってくるぞ。
กระแสน้ำกำลังสูงขึ้นแล้วส่งสัญญาณเตือนซะ แค่นี้โอ้สั้นจัด โอเคมีแค่นี้ฮะชิ้นที่21เนาะ เจอแล้วผมนะฮะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองนะผมนะสำหรับหอยสังชิ้นที่22นะครับผม อยู่ตรงกลางเลยวาร์ปกลางลงมาแล้วก็ค่อยล่อนลงมานะ22นะครับผม
おい、交代だ。こんなとこで居眠りするでない。
อย่ามาดับแถวนี้สิเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะ
風邪をひくぞ。それで
ฉันมาเปลี่ยนกะนะ
状況はどうだ？
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
え？
ทำไมฉันเผลอหลับไปได้นะเนี่ย
どうして寝てたんだ？
ระวังใจเถอะ
あ、安心してくれ。
ไม่มีวี่แววว่าน้ำจะขึ้นเลยเหมือนเขากำลังระวังน้ำขึ้นนะในเรื่องเนี้ยเหมือนเกาะที่น้ำขึ้นน้ำลงได้อย่างเงี้ยหรออ่ะอันนี้คืออันที่23แล้วนะครับผมนะใกล้จะครบแล้วอยู่ตรงกลางเลยของแมปที่ว้ามาตรงนี้นะฮะ
満潮の気配はない。
อ่ะเรารับเลยฮะ
この辺りの遺跡はすっげえな。
สร้างโบราณพวกนี้ดูอลังการมากๆเลย
でも
ทำไมถึงได้กลับหัวกลับหางอย่างนี้ล่ะ
なんで全部逆さまなんだ？
กลับหัวเหรอ
それはわからぬ。
นี่ที่มาก่อนบรรพบุรุษของเราซะอีกนะ
何せ古くからこの土地にあるものだ。わしらの先祖よりもずっと昔からの。
อ๋อมันกลับหัวฮะ หอยสังชิ้น ที่24นะครับผมนะถือว่าเป็นชิ้นสุดท้ายที่เราจะได้ skin Barbara นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรารับกันเลยนะครับผมนะ ชึบ
いや、それは全く違うな。
ไม่สิ
いいか、
ขอให้ดีนะ
外の世界はすっげえでかいんだ。
โลกภายนอกนะกว้างใหญ่มากเลยล่ะ
モンド、リーウェ、そして稲妻、
มอนสเตอร์เอ่ยรีเย่เอ่ย อินาซึมะเอ่ย
それらの国々と比べると
มุงโกะแถบนี้เนี่ย
こんな群島なんかちっぽけなものさ。
เทียบแค่หัวนิ้วโป้งเท่านั้นอันนี้คือเหมือนติดอยู่อีกโลกหนึ่งปะรู้เรื่องของมอนสเตอร์ดีเย่ด้วย
いゆえ。
ดีเย่อย่างนั้นเหรอ
ああ、もういい。
ช่างเถอะนะถ้ากินผลไม้ป่าที่นี่แล้วรอวันตายก็ได้
果実でも食いながら死ぬのを待つしかないのか。
ครบแล้วเนาะทั้ง24อันนะผมนะสำหรับหอยสังของ Barbara เนาะเดี๋ยวผมแลกให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมนะ เช็คไปที่รางวัลครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวรับอันอื่นก่อน รับไป เรียบร้อยนะผมนะเราได้ของ Barbara มาแล้วนะครับผมนี่ฮะ skin costume Barbara นี่เรียกว่าสดๆงามกันเลยทีเดียวนะสำหรับ skin ของ Barbara ผมว่าอาจจะสวยกว่าจีนอีกอะ ดูดิ skin Barbara สวยมากนะผมนะแล้วก็ยังเหลือ หอยสัง อีก ทั้งหมด3อีกประมาณ8อันเนาะอีก8อันผมเชื่อว่าน่าจะมีอีกนะผมนะเดี๋ยวเราไปตามหากันให้ครบเอานะผมนะหลังจากที่เราเก็บครบ24อันนะผมนะเราก็ได้ quest ชุด skin ของ Barbara มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวยังเหลือหอยสังอีก8อันเนาะถึงจะครบ32อันนะครับผมนะผมก็จะมา หาจุดที่เหลือกันเลยว่าจะมีจุดไหนกันบ้างนะผมนะอันนี้เป็นจุดแรกนะผมนะเป็นอันที่25เนาะ จะอยู่เกาะนี้ครับผมนะ ก็จะต้องปีนขึ้นมาข้างบนแล้วก็ โรยตัวลงมาหรือว่าจะปีนขึ้นมาจากทางด้านล่างก็ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะผมนะอ่ะเดี๋ยวเราเก็บไปเลยกัน
はあ、何代もの間ここに閉じ込められてただと。
จะบอกว่า คุณติดกันอยู่บนเกาะร้างนี่
こんな荒れ果てた島に。
หลายชั่วอายุคนแล้วอย่างนั้นเหรอ
閉じ込められたわけじゃない。
ไม่ใช่เพราะติดอยู่ที่นี่หรอกนะแต่ว่าพวกเราเนี่ยทำได้แค่อยู่อย่างนี้
生きるためにはこうするしかなかったんじゃ。
ไม่ว่าใครก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแหละนะ
ここからは
マジかよ。
โถ่ย
まさか
เราต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดเหมือนกันงั้นเหรอเนี่ย
俺らもここから一生脱出できないってこと。
เหมือนกับว่าเป็นเนื้อเรื่องเนาะที่ผมเคยบอกไปเหมือนเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยนะครับผมมาถึงจุดเก็บหอยสังชิ้นที่26แล้วนะครับผมนะแต่ว่าจุดนี้เนี่ยจะอยู่ไกล มากๆเนาะจะอยู่ทางซ้ายสุดของแมปเลยมันจะมีเกาะ เรียกว่าเกาะเล็กๆอันนึงนะผมนะเราก็ขี่เรือยาวมาเลย จะมีหอยสังชิ้นที่26อยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บกันเลยโอเคผมนะหลังจากที่เรา เก็บ กล่องสมบัติตรงนี้นะผมนะเรียบร้อยแล้วก็มันอยู่นี่นะฮะ จะอยู่ในก้อนหินตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็เอาตรงนี้ตีไปเลย นี่ฮะมันจะมีทางให้เข้าไปอยู่นะฮะ แล้วก็ในนั้นจะมีหอยสังชิ้นที่26 ใช่ไหมฮะผมขอดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ชิ้นที่26นะครับผมนะอยู่ตรงนี้เลย เข้ามาเล่น puzzle แล้วก็เก็บกล่องให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับผมนะเก็บเลยครับผม
聞いてくれよ。この海域の霧は規則性があるようだ。
ฟังให้ดีนะ ดูเหมือนว่าหมอกของทะเลแถบนี้เนี่ย
朝から晩まで
จะมีรูปแบบที่ตายตัวอยู่
それぞれの場所に立ち込めている霧がだんだんと変化してる。
ตั้งแต่เช้าจนค่ำ หมอกแต่ละบริเวณจะค่อยๆเปลี่ยนไป
もし俺の考えが正しければ、群島から逃げる出口はどこかの霧に潜んでいるはずだ。
จากตรงนี้ลงไปตรงนั้นก็หนาขึ้น หากสมมติฐานของฉันไม่ผิดแล้วก็ ทางออกไปจากเกาะเนี่ยน่าซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง
それが見つかれば
จากด้านหลังของหมอกเหล่านั้น
船でみんなを外へ連れて行ける。
ขอเพียงแค่หาเจอเขาสามารถหาเรือเพื่อพาทุกคนออกไปได้
本当に？
จริงเหรอเนี่ย
早く探してみようよ。
รีบพาออกไปดูทะเลเลยเขาสิ ผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บจนครบเนี่ยเราสามารถเข้าไปอ่านได้เนาะเดี๋ยวผมเก็บจนครบทีเดียวเลยแล้วกันเนาะนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปจุดที่27กันเลยนะครับผมนะโอเคเรียบร้อยนะครับผมนะนี่เป็นจุดที่27นะครับผมนะเราขี่เรือออกมาด้านซ้ายบนสูงของแบบนี้จะมีเกาะเล็กๆตรงนี้นะครับผมนะก็จะมีหอยสังชิ้นที่27อยู่นะครับผม ลงไปเลย หอยสังชิ้นที่27จะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มีกล่องสมบัติอยู่ด้วยอันนึง รับเลยครับผม
あの岩礁は一体どういうことだ。
โขดหินนั้นมันยังไงกันแน่นะเนี่ย
よく見てごらん。
ดูดีสิ
ただの霧の中の幻影だよ。
มันแค่ภาพลวงตาในหมอกเท่านั้นแหละ
そうか。
อย่างนี้นี่เอง
もしかして蜃気楼。
ภาพลวงตาอย่างนั้นเหรอ
新
โอเคผมนะชิ้นที่27เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชิ้นต่อไปเลยนะครับผมโอเคผมนะก็มาถึงแล้วนะครับผมนะที่ ตรง โขดหินตรงนี้นะผมนะในแมปเนาะเราวาร์ปมาตรงนี้ก็ค่อยๆขี่เรือมาก็ได้นะผมนะก็จะมาถึงตรงนี้ได้นะครับผมนะอันนี้เป็นจุดที่28นะครับผมนะหอยสังที่28เนาะ เราขึ้นไปบนเกาะกันเลย นี่ฮะจะอยู่บนนี้เลยง่ายๆขึ้นมาก็เห็นเลยนะครับผมนะ รับไปเลยฮะจุดที่28
君の言った通り、霧が晴れたね。
เข้าใจออกไปเหมือนกับอย่างที่บอกจริงๆด้วย
あとは風に乗って船を進めればいいはずだ。
ตอนนี้เราเหลือแค่ร่องไปตามอารมณ์ก็โอเคแล้วล่ะ เอาแล้วผมนะเราก็เก็บครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อกี้ผมลอง หาดูแล้วหาไม่เจอจริงๆนะผมนะน่าจะมีทั้งหมดทั้งมวล21อันนะผมนะณตอนนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากเก็บครบเนี่ยอาจจะต้องรอกิจกรรมฉากต่อไปเปิดก่อนนะครับผมนะตอนนี้ก็จะมีแค่21อันหรือว่าใครเจอ29อันหรือว่าเจอมากกว่านี้เนี่ย
ナナナ
ก็สามารถมา
ナナナナ
คอมเมนต์บอกกันได้ในคอมเมนต์นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมนะนี่คือ
キラ。
วันนี้ฉากที่2สามารถเก็บได้ทั้งหมด28อันนะผมนะซึ่ง24เนี่ยเราสามารถแลกสกิน Barbara ได้แล้วเนาะก็ไปดูที่เซตรางวัลครับผมนะเดี๋ยวผมรับให้ดูเลย รับได้แล้วครับผมนะจะเหลือเป็นรางวัลสุดท้ายอันเดียวที่ยังรับไม่ได้นะผมนะผมเชื่อว่าต้องรอเปิดเพิ่มก่อนเพราะว่าผมหาละเอียดแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูที่เรื่องเล่านิดนึงนะผมนะให้ดูนิดนึงบางเรื่องเล่าเนี่ยมัน
万が一十万
ครบแล้วนะผมนะซึ่งในเรื่องเล่าเนี่ยมันอาจจะมี
ここ数年、満潮時の水位が高くなっ
ความลับของ map เนี้ยซ่อนอยู่เนาะ
十万が一十年万
เราลองอ่านแล้วก็ลองไปตาม map จะเจอนะผมนะ
ここ数年、
หรือถ้าใครไม่เจอจริงเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้า
満潮時の水位が高くなってきておる。
ผมอาจจะทำคลิปไว้ ที่บาง
生活する場所が海面の上昇でなくなりそうじゃ。
บทเนี่ย มันจะบอกไปสถานที่ต่างๆเนาะ ผมก็อาจจะ ตามไปนะครับผมนะ ไว้เป็นคลิปหน้านะผมนะ
もうおしま
อันนี้ก็ผมให้ดูว่าผมเก็บครบทุกอันแล้วนะฮะ
本当。
อันนี้คือฉาก1ครบแล้ว2ครบแล้ว3ครบแล้ว4ก็ครบแล้วนะฮะ
君の
5ก็ครบแล้ว
聞いて、あ、
เหลือแค่ฉากสุดท้ายที่
波の。
ยังเปิดไม่ครบนะฮะ นี่ฮะ ต้องรออีเวนต์เนาะ ก็ยังเปิดไม่ครบนะผมนะ อันนี้ก็
おい、
ครบมาแล้ว
聞こえたか。
เหลือแค่4อัน ที่ยังไม่เปิดนะต้องรอกิจกรรมนะครับผมนะ
はあ、いや、この辺りの。
อ่ะนี่ก็ไม่
おじ。
おい。
น่ามีอะไรแล้วเนาะ ก็น่าจะ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมนะ
このままだと
ก็คราวหน้าเดี๋ยวจะพามา
眠くなっちゃうよ。
เก็บหอยสังที่เหลืออีก4อันให้ครบนะผมนะ แล้วก็บางหอยสังจะมีความลับมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามี quest มีกิจกรรมอะไรต้องแก้ไขยังไงในคลิปต่อไปนะผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่รับชมจนจบนะครับผมนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผมนะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย